ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านขณะที่อาตมากำลังพูดอยู่เนี้ยฝนมันกำลังตกเรื่อยๆเลยนะ ไม่หยุดสักทีอย่างว่าเป็นฤดูฝนที่บ้านโยมก็น่าจะฝนตกเหมือนกันนะ ทำให้อาตมาเนี่ยนึกถึงเรื่องของในพุทธกาลที่มีพ่อค้าคนหนึ่งเขาขายผ้าเนาะ แล้วบรรทุกไปเต็มเล่มเกวียนเลยนะเกือบ500เล่ม กะว่ารวยให้ได้นะขนจากเมืองพาราณสีจะไปที่สาวัตถี แต่มันดังค่ำแล้วก็ไปติดอยู่ตรงบริเวณแม่น้ำคงคาก่อนที่จะข้ามฝั่ง พักอยู่ที่นั่นค่ำคืนนั้นเองฝนนี่ตกหนักเลยนะน้ำเนี่ยเต็มแม่น้ำข้ามไม่ได้แล้ว ก็เลยคิดว่าถอยก็ไม่ได้เดี๋ยวขาดทุนเดินหน้าก็ยังไม่ได้เอาปักหลักค้าขายที่นี่แล้วกันฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อนขายมันทุกฤดูเลยจนกว่าจะหมด คิดได้ดังนั้นเองพระพุทธเจ้าบิณฑบาตเหมือนกับพระอานนท์โยมนะ ท่านก็ยิ้มแล้วรู้ความคิดแล้วนะ พระอานนท์ก็กราบทูลถามว่าท่านยิ้มอะไรล่ะครับผมท่านอานนท์ท่านเห็นพ่อค้าคนนั้นไหมล่ะที่มีทรัพย์มากคนนั้นน่ะเห็นครับผมทำไมล่ะครับเขาหารู้ถึงอันตรายของตนเองไม่ ความเพียรเนี่ยมันเป็นเครื่องแผดเผากิเลสช่วยขจัดตัวกิเลสความโลภความโกรธความหลงได้นะไอ้ความเพียรพยายามเนี่ยนะ ความผิดเพี้ยนหรือว่าความที่จะรอดตายเป็นอมตะเนี่ยมันไม่มีกับชีวิตมนุษย์หรอกยังไงคนเรามันต้องตาย ดังนั้นผู้ที่สงบเนี่ยเขาจะยกย่องชมเชยกับคนที่มีความขยันในการทำคุณงามความดีทั้งตลอดกลางวันกลางคืนเขาย่อมเรียกบุคคลนั้นว่าผู้มีราตรีเดียวเจริญ ก็คือผู้ที่มีความขยันในการทำคุณงามความดีนั่นเองเนาะ พระอานนท์ก็สงสารพ่อค้าคนนั้นเนาะอีก7 วันจะตายแล้วนู่นรีบไปบอกพ่อค้านะบอกว่าท่านกำลังมีอันตรายถึงตัวนะภายใน7 วันนี้พ่อค้าเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอยู่แล้วก็เกิดความสลดสังเวชในจิตใจว่า โอ้ เรามัวแต่ห่วงความรวยอย่างเดียว ห่วงสะสมเงินอย่างเดียวแต่สะสมบุญไม่เคยได้สะสมเอาละนิมนต์พระพุทธเจ้ากับสาวกละกัน7 วันขอใส่บาตร ท่านก็เมตตามานะครบ จนวันที่7พระพุทธเจ้าท่านได้สอนกับพ่อค้าคนนั้นว่าคนพาล ย่อมคิดว่าจะอยู่ทำงานทั้งตลอดฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อน ย่อมไม่รู้ตัวหรอกถึงอันตรายที่จะมาเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยอยากให้โยมนะได้มีแง่คิดถึงเรื่องของการที่จะขยันในการสะสมคุณงามความดี จะเป็นทานหรือเป็นศีลหรือเป็นภาวนาก็ได้ ยิ่งทำสมาธิไม่ต้องไปเปียกฝนไม่ต้องออกไปที่ไหนทำอยู่ที่บ้านก็ได้แบบนี้นะถึงจะเป็นผู้ที่มีราตรีเดียวเจริญทำทุกๆวัน5 นาที1 เวลา2 เวลา3 เวลานั่นแหละทำให้มันทุกๆวัน พ่อค้าถ้ายินคำสอนของพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน แล้วก็ส่งพระพุทธเจ้ากลับมาถึงที่พักก็ล้มตัวลงนอนค่ำคืนนั้นเองโยมเขาก็ปวดหัว แล้วก็ตายไปเกิดเป็นเทวดาบนชั้นดุสิตต่อไป นี่ก็อยากให้ญาติโยมเห็นว่า นอกจากจะทำงานเพื่อหาเงินแล้วเนี่ยอย่าลืมรักษาร่างกายเราด้วยนะ รักษาชีวิตเราไว้อย่าได้ทำงานจนทำร้ายร่างกาย จงอย่าประมาทรวมถึงรักษาใจตนเองไว้ด้วยด้วยการทำสมาธิเป็นอริยทรัพย์ให้กับตนเอง นี่แหละจึงจะเป็นผู้ที่รู้ว่าอันตรายจะมาถึงตนเองแล้วก็รีบขวนขวายที่จะทำให้มันดียิ่งขึ้นต่อไปทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร